ฉะนั้นเองแพ็กเกจมันมันเปื่อยได้ ตอนที่พระองค์ให้มามีแพ็กเกจสวยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้แพ็กเกจเราเปื่อยแล้ว นั่นหมายความว่าพระเจ้าจะให้แพ็กเกจใหม่กับเรา แต่ว่า product ข้างในคือชีวิตเรานั้นสำคัญที่สุดดังนั้นจึงเป็นเหตุทำให้เรามาพบกันในวันนี้ เพราะว่าอยากจะบอกว่าท่านเป็นคนสำคัญในสวรรค์และบนแผ่นดินโลกด้วย พี่น้องช่วยหันไปบอกคนข้างๆได้ไหมครับ บอกว่าข้าพเจ้าขาดท่านไม่ได้เลย บอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราเป็นที่วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอกันที่นี่ พี่น้องที่รักยิ่งครับ ความจริงสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงและไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมื่อคืนนี้ผมได้รับโทรศัพท์นะครับจากพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณของผมนะครับ ซึ่งท่านเป็นหนึ่งในคณะผู้นำของครอบครัวฮิมของเรานะครับ คืออาจารย์เจมส์โลกนะฮะซึ่งท่านก็โทรศัพท์มาบอกว่ามีคำที่เป็นเหมือนคำเผยพระวจนะมาถึงพวกเราที่นี่นะครับ หรือการเร่งของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงเร่งกาลเวลาของพระองค์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือพระเจ้าเลือกหาดใหญ่ก่อนฮาเลลูยา เดี๋ยวฟังให้ดีๆก่อนนะ พระเจ้าเลือกเราเพื่อเราจะเป็นเหมือนกับห้องทดลองที่สำคัญว่าถ้าหากมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยนะครับ พระเจ้าทรงเชื่อใจคนหาดใหญ่ที่นั่งอยู่ที่นี่ว่าเขาจะรับมือกับมันได้ครับ ดังนั้นเองพระเจ้า God is honor us so much, you know, so that's why He chose us to be the first one, even though the situation is seem like severe, but I see that we all here can stand firm in God's love. ดังนั้นเองเราจะไม่ล้มลงเอเมนไหมครับ ขอบพระคุณพระเจ้านี่คือคำเผยพระวจนะที่มาถึงเราว่าการเวลาของพระเจ้าจะเร่งมากขึ้น นับจากวันนี้พี่น้องที่รักไม่ว่าจะแผ่นดินไหวไฟไหม้อะไรก็ตามเรารับมือได้อย่างแน่นอน ไม่ใช่เพราะว่าเราแข็งแกร่งหรือเรามีทรัพยากร แต่เรามีสิ่งที่มากกว่านั้นคือพระเจ้าทรงพลังมาก พี่น้องที่รักบางทีโฟกัสน้ำมันก็ไม่ได้ลดลง แต่เมื่อเราโฟกัสที่พระเจ้าการช่วยกู้จะมาจากพระองค์ แล้วก็น่าประทับใจนะครับ ไม่ใช่แค่น้องวุ้น ผมได้ยินคำพยานเต็มไปหมด เดี๋ยววันนี้พี่น้องแบ่งปันกันได้นะครับ ถึงค่ำพรุ่งนี้เลย ว่าพระเจ้าทรงปกป้องเราอย่างไร และการปกป้องแบบนี้นั้น พี่น้องรู้ไหมว่ากู้ภัย เมื่อภัยมาเขาก็กู้ภัย แต่บางทีก็ไม่มีใครช่วยกู้คนกู้ภัยเหมือนกัน ก็ทำให้เขามีความจำกัด ดังนั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นการช่วยกู้ของเราทั้งหลาย เราทุกล้วนแล้วกันให้มาก เอเมนไหมครับ เพราะว่าความสัมพันธ์มีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ฉะนั้นเดี๋ยวไหนช่วยหันไปโอบกอดคนละข้างเลยได้ไหมครับ โอบกอดกันด้วยความรักของพระเจ้า แล้วให้เขารู้สึกอุ่นใจว่าเรามีกันและกันนะครับ โอ้แขนผมสั้นเกินไปโอบกอดไม่ได้หมด หวังว่าเราจะมีความผูกพันกันในความรักของพระเจ้ามากขึ้นนะครับ มีพระธรรมตอนหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันท่านสั้นๆในวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมฮาบากุก บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะครับสาธุการข้าแต่พระเจ้าพระวจนะคำทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขและการอบรมคนในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างแม้ฟ้าและดินจะล่วงล่วงไปแต่ถ้อยคำของพระองค์จะสูญหายสักขีดก็หาไม่ได้ขอให้พระวจนะของพระเจ้าสร้างเปลี่ยนและทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมั่นคงและเข้มแข็งขอบพระคุณความเชื่อที่แท้จริงในพระเจ้านั้นจะขจัดความสงสัย ให้หมดไปจากชีวิตของเรา จริงๆแล้วหนังสือฮาบากุกนั้นได้ถูกเขียนขึ้นนะครับจากคนที่มีความเข้มแข็งทางความเชื่อเป็นผู้เผยพระวจนะ แต่ฮาบากุกหนึ่งในวีรบุรุษแห่งความเชื่อเขากล้าหาญครับเขากล้ามากพอที่จะนำปัญหาทุกอย่าง มาร้องทูลต่อพระเจ้า แม้ว่าเขามีความเชื่อเข้มแข็งแค่ไหนก็ตามแต่หลายครั้งทีเดียวที่ความรู้สึกสับสนวุ่นวายในใจมันก็เกิดขึ้นว่า มันเกิดอะไรขึ้นพระเจ้า แม้ฮาบากุกจะมีความเชื่อที่จะต้องร้องทูลและถามพระเจ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นพระองค์ และพี่น้องที่รักเขาต้องการอยากรู้ความจริงในเรื่องนี้ ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะพูดถึงปัญหาของผู้เชื่อแท้ และหลายครั้งพระเจ้าก็อนุญาตให้ท่านทั้งหลายต้องเผชิญปัญหาพี่น้องช่วยบอกคนข้างๆได้ไหมครับว่าพระเจ้าทรงให้เกียรติท่าน พระองค์จะไม่ปิดบังแต่พระองค์อยากจะเปิดเผยหัวใจของพระองค์ผ่านทางผู้เชื่อที่อยู่ที่นี่ และหลายครั้งที่พระเจ้าเปิดเผยเราไม่สามารถเข้าใจทั้งหมดเคยเล่าเรื่องราวของเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจไทยให้เด็กอนุบาลฟังไหมครับ พวกเขาจะไม่มีทางเข้าใจ และถ้าพระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าเราทั้งหลายเป็นยิ่งกว่าเด็กอนุบาลที่จะสามารถเข้าใจในความสลับซับซ้อนหรือกลไกที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้แล้วเงยหน้าขึ้นมองดูพระเจ้าแล้วก็ถามตรงๆว่าพระองค์มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ คำถามของฮาบากุกนั้นเป็นตัวแทนใจของผู้เชื่อและคำถามที่เขาถามพระเจ้าพี่น้องที่รักยิ่งครับไม่ใช่เป็นคำถามเบาๆแต่ เขาใช้คำว่าครุวาท ครุแปลว่าหนักวาทคือวาทะนี่คือถ้อยที่อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพระองค์ มันทำไมมันหนักหนาเช่นนี้ นั่นคือช่วงเวลาของฮาบากุกครับจึงอยากจะมีโอกาสได้ส่งหัวใจของฮาบากุกมาถึงท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เพื่อท่านจะรู้ว่าคำถามของฮาบากุกจะตอบหัวใจของท่านเช่นเดียวกันในเช้าวันนี้นะครับมีสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่คือปัญหาของผู้เชื่อแท้ กอไก่ครับ การแบกภาระของผู้เชื่อแท้ พระวจนะของพระเจ้าในข้อที่หนึ่ง เริ่มต้นว่าครุวาท ข้อที่หนึ่งครุวาทซึ่งฮาบากุกผู้เผยพระวจนะได้เห็นมา พี่น้องที่รัก การที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับฮาบากุกนั้นฮาบากุกพูดเลยครับว่ามันหนักเกินไป มันหนักเกินไปที่ข้าพเจ้าจะมองเห็นสภาพแบบนี้เหมือนฮาบากุกเลยครับพระองค์มันหนักเกินไป ทำไมสภาพมันเป็นแบบนี้ ทำไมช่วงชีวิตของเราต้องเจอสภาพแบบนี้ ตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยเห็นฝนตกหนักขนาดนี้มาก่อนเมืองเราจะเป็นยังไงครอบครัวของพี่น้องของเราจะเป็นยังไงแต่พี่น้องที่รักฮาบากุกเป็นตัวแทนตั้งคำถามนี้เขาได้แบกภาระนั้นลงมา คำว่าฮาบากุกชื่อของเขาแปลว่าการอ้าแขนรับ พระเจ้าได้ให้ฮาบากุกเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าพระองค์จะให้ชื่อกับท่านเช่นเดียวกับฮาบากุกว่าคนที่จะต้องอ้าแขนรับภาระที่หนักหน่วงที่สุดที่พระองค์จะทำกับประชาชาตินี้ที่พระองค์จะทำกับแผ่นดินโลกใบนี้แน่นอนว่า ในยุคสมัยของฮาบากุกนั้นเป็นช่วงเวลาที่กษัตริย์ ที่มีชื่อว่าเยโฮยาคิมได้ขึ้นครองราชย์ก่อนเยโฮยาคิมนั้นคือกษัตริย์โยสิยาได้นำการปฏิรูปและการอวยพรของพระเจ้ามายังแผ่นดินแต่หลังจากนั้นเยโฮยาแต่สิ่งที่น่าเศร้าคือประชาชนอดอยากแต่มีการคอร์รัปชันมากมาย <coughs> เกิดขึ้นในยุคสมัยของเยโฮยาคิม ข้าราชการต่างก็สร้างความมั่งคั่ง พี่น้องยิ่งข้าราชการรวยแต่ประชาชนจะจนลงและสภาพเช่นนี้ได้กัดกร่อนสังคมในอิสราเอลจนกระทั่งพระเจ้าที่มองดูจากฟ้าสวรรค์นั้นพระองค์บอกว่าไม่สามารถให้มันเกิดต่อไป และถึงเวลาแห่งการพิพากษาแล้วและพระเจ้าได้เปิดเผยให้กับฮาบากุกผู้เผยพระวจนะฟังก่อนว่าต่อไปนี้ พระเจ้าจะทรงอนุญาตให้เกิดการโจมตีครั้งยิ่งใหญ่และการโจมตีครั้งนี้จะรวดเร็วรุนแรงอย่างที่ไม่เขาไม่เคยได้คาดคิดมาก่อน โดยผ่านทางมหาอำนาจอย่างเช่นคนเคลเดียและนี่มันหนักเกินกว่าฮาบากุกจะรับไหว และการเปิดเผยของพระเจ้าที่มาถึงเมืองของเราก็เช่นเดียวกันหลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับมันพี่น้องผมอยากจะบอกกับท่านว่า ถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเราจะต้องรับมันได้ กรุณาอ้าอย่า ดังนั้นฮาบากุกเองแม้มีความสงสัย เขาเป็นผู้เชื่อที่มีความสงสัยแต่ในความสงสัยเป็นความสงสัยที่ถูกต้องและชอบธรรม เพราะว่าเขาถามพระเจ้า แล้วเขาอยากรู้หัวใจของพระองค์จะเป็นยังไง พี่น้องท่านอยากรู้ใจพระเจ้าไหมครับ และผมบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ผมจะเป็นตัวแทนของพวกท่านร้องทูลถามพระเจ้าว่าพระองค์เกิดอะไรขึ้นมันหนักเหลือเกินเขารู้ว่าครั้งนี้มันหนักเหลือเกิน ไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่สองครับเออขอไข่ครับ จะมีการปล้ำสู้เกิดได้รับการเปิดเผยสำแดงว่ามันหนักเหลือเกินแต่สิ่งที่สองคือพระเจ้าอนุญาตให้เขาปล้ำสู้กับพระเจ้า พี่น้องเรามาดูด้วยกันข้อสองถึงสี่บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องทุกข์นานสักเท่าใดและพระองค์มิทรงฟังหรือข้าพระองค์จะร้องทูลพระองค์ว่าทารุณ พระเจ้าข้าพระองค์ก็ไม่ทรงช่วย พี่น้อง พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ กำลังพูดถึงหัวใจของฮาบากุกบ้างเช่นเดียวกันเมื่อกี้เขารับรู้หัวใจพระเจ้าแล้วแต่ใจของฮาบากุกบอกว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะร้องทุกข์นานสักเท่าใด คำคำนี้นะครับในภาษาฮีบรู เป็นคำที่พูดถึงการร้องกรีดร้องตะโกนอย่างที่เหมือนคนไร้สติ เหมือนคนคุ้มคลั่งที่กำลังจะร้องทูลและร้องทุกข์อย่างหนักว่าพระเจ้ามันหนักเกินไป มันจะนานแค่ไหน ข้าพเจ้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดของฮาบากุกที่กรีดร้อง ด้วยความรู้สึกทุกข์ทรมานในจิตใจพี่น้องที่รักครับการปล้ำสู้เช่นนี้มันเกิดขึ้น และผมเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ที่นี่หากจะต้องร้องตะโกนออกมาแล้วทำให้ท่านสบายใจร้องต่อกับพระเจ้าเลยครับ และผมก็เชื่อว่าพระเจ้าอยากฟังเสียงฮาบากุก เขาจึงร้องทูลกับพระเจ้าด้วยใช้ถ้อยคำที่กรีดร้อง ด้วยเสียงดังครับว่าฮาบากุกไม่เข้าใจว่า มันรุนแรงเกินไปพระเจ้าข้าพเจ้าทรงไม่สามารถอาจจะรับมันไม่ไหว การปล้ำสู้เกิดขึ้นผมรู้ว่าหลายคนที่อยู่ที่นี่นั้นเมื่อเปิดประตูบ้านครั้งแรกที่เลยน้ำลดนั้น ผมว่าท่านเองก็ไม่ต่างกับฮาบากุกที่ต้องกรีดร้อง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นดูโซฟาเราสิไปเสียบอยู่บนเพดาน <laughs> เออนะผมก็ไม่เคยเห็นนะว่าหาดใหญ่มันมีฤดูใบไม้เปลี่ยนสีด้วย เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละครับว่าโอ้โหใบไม้เปลี่ยนสีได้คือต้นไม้น้ำมันยังท่วมอะครับสีมันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าธรรมชาตินะมันเปลี่ยนเพราะโคลนไปเคลือบต้นไม้อยู่อะ มันเปลี่ยน มันเศร้าแต่พี่น้องที่รักในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ท่านจะต้องปล้ำสู้ช่วยหนุนใจคนข้างๆหน่อยครับว่าพระเจ้าสร้างท่านมาเพื่อปล้ำสู้ ฉะนั้นมากยิ่งกว่าหัวใจนักสู้คือจงปล้ำสู้กับมัน พี่น้องถ้าท่านรู้สึกสูญเสียผมอยากจะหนุนน้ำใจท่านนะครับผมเองก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นมากเพราะว่าในในที่บ้านมีธุรกิจอยู่ กำลังของเขาก็คือพระเจ้าของเขา พี่น้องฟังคำตอบของพระเจ้าให้ดีครับนี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าหลายคนชอบคิดว่าโลกใบนี้นั้นจะมีสองขั้วอำนาจขั้วความดีกับขั้วความชั่วขั้วความชั่วก็ก่อให้เกิดเพศภัยและอาชญากรรมปัญหาแต่ขั้วความดีมักจะนำพระพรและสิ่งดีเกิดขึ้นความคิดแบบนี้ผมบอกให้ว่าเป็นความผิดพลาดครับ เพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่ขั้วความดีและมารก็ไม่ใช่แค่ขั้วความชั่วแต่พระเจ้าทรงเป็นใหญ่เหนือทั้งขั้วความชั่วและความดีในโลกใบนี้หรือผมกำลังจะพูดอีกอย่างหนึ่งครับว่า จริงๆแล้วพระเจ้าสามารถที่จะใช้ขั้วความชั่ว เพื่อบีบคั้นประชาชาติและทำให้เขารู้ว่า พระองค์ทรงควบคุมอยู่เหนือทั้งขั้วความชั่วและขั้วความดี นั่นหมายความว่า มันไม่ใช่หนังที่เราไปดูเพียงแค่มีพระเอกกับดาวร้ายแต่แท้ที่จริงพระเจ้าทรงควบคุมกำกับพระวจนะตอนนี้บอกว่าพระองค์ ทุกกษัตริย์หมายความว่าพวกเขาเองนั้นมีจิตใจที่ทารุณ พวกเขามีจิตใจที่โหดเหี้ยม พี่น้องที่รักม้าของเขาเร็วกว่าเสือดาวพระคัมภีร์พูดคำนี้แล้วผมก็เห็นแล้วครับว่าถ้าพระเจ้าจะทำน้ำมันจะขึ้นเร็วมาก แล้วมันก็เยาะเย้ยเราด้วย การเยาะเย้ยเกิดขึ้นด้วยพระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดความชอกช้ำและกำใจเกิดขึ้นในบรรดาประชาชาติทำไมนะหรือก็เพราะว่าความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในแผ่นดินอิสราเอลนั้นมันเลวร้ายยิ่งกว่า บรรดา เหล่าขุนนางและกษัตริย์ตลอดจนผู้คนที่อยู่รอบตัวของคนเหล่านี้นั้นได้กระทำการทารุณกับประชาชนถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าจะทรงกระทำการทารุณกับพวกเขาและพระเจ้าจะทรงบีบ ดังนั้นเราจึงพบว่าเคลเดียประชาชาติที่อาจจะดุร้าย แต่พระเจ้าสามารถใช้เป็นเครื่องมือได้น้ำท่วมมันดูโหดร้ายมันเยาะเย้ยเราแต่พี่น้องฟังให้ดีนะครับพระประสงค์ของพระเจ้าพระองค์ จะทำอะไรกอไก่ครับ พระเจ้าประกาศให้ผู้คนได้รู้ว่าพระเจ้าทรงกำลังทำงานของพระองค์อยู่ ข้อที่ห้าบอกชัดเจนครับ <laughs> พระเจ้าบอกว่าเราทำงานของเราอยู่ ถ้าเพียงแต่เจ้ามีสายตาที่จะมองเห็น พระเจ้าบอกกับฮาบากุกว่าเปิดตาของเจ้าดูพี่น้องเมื่อก่อนฮาบากุกสนใจเฉพาะเรื่องบ้านตัวเองทำไมทำไมน้ำท่วมทำไมเฟอร์นิเจอร์เพิ่งซื้อมาใหม่จริงๆตู้เย็นบ้านผมเพิ่งซื้อมาได้สามวันพี่น้องที่รัก บางทีเราก็รู้สึกว่าโลกเราแคบเหลือเกินทำไมต้องเป็นหาดใหญ่ทำไมถึงต้องเป็นเรา แต่พี่น้องพระเจ้าบอกว่าจงเงยหน้าขึ้นมองดูภาพที่กว้างขึ้น ภาพที่พระเจ้าต้องการให้ฮาบากุกได้ดูคือมันใหญ่กว่านั้น ฮาบากุกเลิกสงสารประชาชาติเจ้าได้แล้วเพราะว่าพระเจ้าทำงานของพระองค์อยู่ทั่วโลก และพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวอยู่ฉะนั้นเองอย่าตกใจกลัวเพราะนี่คือภาพที่กว้างกว่าที่เจ้าคิดพี่น้อง ผมรู้ว่าความเสียหายนั้นถ้าเราเฝ้ามองดูถ่ายรูปเอาไปเคลมประกันพี่น้องถ่ายไปเถอะครับแต่ผมอยากจะบอกท่านว่าพระเจ้ามีภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากนัก เราเป็นเพียงแค่จิ๊กซอว์ภาพเล็กๆของสิ่งที่พระองค์จะทำในโลกใบนี้อยากให้ท่านมีกำลังใจครับว่าแท้ที่จริงแล้วพระเจ้า ไม่ก็ยังทำงานของพระองค์อยู่นี่คือสิ่งที่พระเจ้ายืนยันฮาบากุกว่าฮาบากุกช้าก่อนอย่าเพิ่งโวยวายเรายังทำงานของเราอยู่ พี่น้องที่รักผมเข้าใจว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมนายกเทศมนตรีทำงานอยู่หรือเปล่านายกรัฐมนตรีทำงานอยู่หรือเปล่า พี่น้องที่รักเขาทำงานหนักขอบคุณพระเจ้าแต่พระเจ้ายังทำงานของพระองค์อยู่ และผมเชื่อว่าถ้าพระเจ้าทำงานอยู่พระองค์นะครับจะโฟกัสจับตามองดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดขอบคุณพระเจ้าที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่น้องที่น่ารักที่นี่ ขอบคุณพระเจ้าไม่มีใครโวยวายหรือคิดแง่ลบแต่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนทัศนคติ ให้มุมมองเรากว้างขึ้น และไม่เพียงเท่านั้นขอไข่ครับพระเจ้ายืนยันกับเขาในข้อที่หก เรากำลังเร้าคนเคลเดีย เรากำลังเร้าคนเคลเดียแปลว่าอะไรครับพระเจ้ากำลังปลุกคนเคลเดียขึ้นมาพระเจ้ากำลังปลุกประชาชาติที่โหดเหี้ยมนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเข่นฆ่าเพื่อที่จะทำลายล้าง พี่น้องหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าพระองค์ ยังบริหารจัดการอยู่ ด้วยการที่การจัดการของพระเจ้านั้นใช้หมากรุกตัวสำคัญเพื่อเคลื่อนกำลังพลเคลเดียเข้ามาแล้วก็กวาดล้าง เราจะใช้คำแบบนี้เขาว่าเป็นการกวาดล้าง การสังหารได้เกิดขึ้นประวัติศาสตร์ หน้าหนึ่งของชนชาติอิสราเอลได้พบว่า เขาได้ถูกทำลายจากคนเคลเดียและคนเคลเดียนั้นมีกำลังมากเป็นมหาอำนาจของโลกในยุคสมัยนั้นเคยเห็นเกิดขึ้นมาก่อนหาดใหญ่กำลังรุ่งรุ่งเรืองฟู่ฟ้าแต่ในความรุ่งเรืองฟู่ฟ้าเราไม่รู้ว่ามันซ่อนอะไรไว้บ้างแต่พระองค์รู้ดีว่าจะถึงเวลากวาดล้าง พี่น้องที่รักยิ่งครับผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่ามีความเลวร้าย ในการบริหารจัดการใดๆนะครับแต่ผมรู้ว่าพระเจ้าทรงรู้ดี พระองค์ยังทรงควบคุมอยู่และพระองค์ทรงอนุญาตให้ปัจจัยหนึ่งเข้ามาทำลายเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้เรียนรู้ว่าพระเจ้ายังทรงนั่งอยู่ในกลไกการบริหารพระองค์ทรงมีวอลลุ่มที่จะรู้ว่าต้องปลุกใครขึ้น พี่น้องที่รักบางทีปลุกบางอย่างพวกเขาไม่ค่อยจะตื่นเต้น บางที บางเรื่องเนี่ยนะครับมันไม่สะกิดผิวหนังของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่เหตุการณ์ในครั้งนี้เรียนรู้ว่า เมื่อพระเจ้าทรงเร้าคนเคลเดียขึ้นมานั้น ทั้งประชาชาติจะต้องถ่อมใจลงต่อพระเจ้า ผมอยากหนุนใจท่านนี่คือเวลาแห่งการสร้างสปิริตใหม่ท่ามกลางพวกเรา นี่คือวิญญาณที่พระเจ้าต้องการบีบคั้นเหมือนน้ำส้มเพื่อให้ได้มาซึ่งสปิริตใหม่เป็นสปิริตของเมืองหาดใหญ่ผมได้พูดคุยกับผู้บริหารหลายท่าน ก่อนหน้านี้ได้ได้ไปพักที่บ้านคุณหมอท่านหนึ่งแล้วเราได้คุยกันเมื่อเช้านี้ ท่านเป็นหนึ่งใน think tank น่าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงสปิริตของเมือง ถ้าพระเจ้าอยากจะเปลี่ยนสปิริตของเมืองนี้พระองค์จะทำสิ่งนี้ พี่น้องที่รักผมอยากขอจบในตอนท้าย นะครับก่อนที่เราจะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าที่มันเกิดขึ้นและขอบคุณพระเจ้าเสมอว่าพระองค์ยังทรงนั่งอยู่ควบคุมทุกสิ่งอยู่พระองค์อนุญาตที่จะให้คนเคลเดียเร้าขึ้นมาเพื่อเขาจะจัดการคนอิสราเอลพระเจ้าทรงอนุญาตมันเกิดขึ้นเพื่อจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจงอดทนร่วมกับพวกเขาพี่น้องผมขับรถออกจากเมืองนี้ออกจากแผ่นดินนี้ออกจากออกจากที่ที่เราอยู่ผมจะเห็นความหายนะความลำบากของผู้คนมากมายแต่ผมอยากจะอดทนไปร่วมกับพวกเขาและเราจะช่วยกันสร้างสปิริตใหม่ของเมืองของเราพี่น้องที่นี่จะเป็นเมืองต้นแบบที่จะทำให้คนได้เห็นว่าท่ามกลางวิกฤตการณ์แต่มีโอกาสของพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงเมืองนี้พระพรจะอยู่ท่ามกลางท่านพี่น้องที่รักผมขอจบลงด้วยคำตัวอย่างของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ในประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณเกาะใต้ของนิวซีแลนด์เมืองนี้มีชื่อว่าไครสต์เชิร์ช ไครสต์เชิร์ชเป็นเมืองที่มีชื่อที่น่ารักมากนะครับเพราะว่าเป็นชื่อเมืองนั้นบอกว่าเขาคือคริสตจักรของพระคริสต์ ผมไม่ทราบว่าคนทั้งเมืองเชื่อพระเจ้ามาทั้งหมดหรือเปล่าแต่ ชื่อเมืองก็เหมารวมแล้วครับว่าพวกเขาจะเป็นคริสตจักรเล็กๆของพระเยซูคริสต์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่เป็นไปอย่างนั้น ในเมืองนั้น ดูเหมือนว่ามีเหตุการณ์เภทภัยที่รุนแรงเกิดขึ้นมากๆครับ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ในประเทศนิวซีแลนด์บริเวณเกาะใต้ในเมืองไครสต์เชิร์ชในไครสต์เชิร์ชนั้น นะครับประเทศนิวซีแลนด์เป็นเมืองที่สงบมากก่อนหน้านี้มีตึกสูงหลายที่ครับและมันก็ร่วงทับคนผู้คนตายนับพันนับหมื่น ผมเดินทางไปที่นั่นหลังจากเหตุการณ์เรียบสงบลงได้เห็นสถานการณ์เกิดขึ้นบรรยากาศในเมืองแต่พี่น้องที่รัก คนทั้งเมืองได้เปลี่ยนสปิริต และเราได้เห็นว่ามีการค้นพบว่ามีการสร้างนวัตกรรม ทางความคิด และการสร้างสปิริตใหม่ของเมืองเกิดขึ้นนะครับผมขอใช้ชื่อว่าเป็น Christchurch Spirit และผมหวังว่าจะเป็นหาดใหญ่ Spirit เช่นเดียวกัน เขาทำอะไรบ้างประการแรกครับสิ่งที่ Christchurch ทำคือชุมชนก็ลุกขึ้นมาช่วยเหลือกันเองหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Community Spirit หลังแผ่นดินไหวชาวไครสต์เชิร์ชจำนวนมากครับทั้งเพื่อนบ้านคนแปลกหน้าจิตอาสาออกมาช่วยกันเก็บซากปรักหักพังเขาช่วยกันดูแลผู้สูงอายุจัดหาน้ำอาหารและที่พักชั่วคราวโดยไม่รอคำสั่งจากทางการครับทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์มันเข้มแข็งกว่าที่เราคิด พี่น้องที่รัก ความสัมพันธ์ของเราเข้มแข็งกว่าที่ท่านคาดคิดครับ ฉะนั้นจงบอกธรรมชาติเภทภัยในโลกนี้บอกว่าข้าพเจ้ารักกันมากกว่าที่เขาคาดคิด เมื่อทุกสิ่งพังทลาย สิ่งที่ยังยืนหยัดคือหัวใจของผู้คน นี่คือสิ่งที่ Christchurch Spirit เล่าให้เราฟัง สิ่งที่สองครับ มีเครือข่ายนักศึกษาจิตอาสาเกิดขึ้น หรือว่า Student Volunteer Army เป็นกองทัพของคนอาสาสมัครที่เป็นคนหนุ่มสาวมีพลังครับ พวกเขาได้ร่วมกลุ่มกันนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ขนของให้กับผู้ประสบภัย พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพลังวัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่นั้นเปลี่ยนเมืองนี้ได้ และพี่น้องที่รักเป็นตัวอย่างอันโดดเด่นครับของพลังงานความหวังของคนรุ่นใหม่ ผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ในเมืองนี้จะไม่ทอดทิ้งเมืองนี้ไป แต่พวกเขาจะช่วยกันสร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่ ประการที่สามจะมีการฟื้นฟูเมืองด้วยความคิดสร้างสรรค์ หรือว่า creative rebuild เป็นการสร้างเมืองนี้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ แทนที่จะรอสิ่งก่อสร้างถาวร แต่ชุมชนเริ่มสร้างพื้นที่ชั่วคราวแบบสร้างสรรค์ เช่น มีการ restart mall เล็กๆ หรือห้างเล็กๆครับทำจากตู้คอนเทนเนอร์ และปรากฏว่าได้รับความนิยมมากในนิวซีแลนด์ สอง พื้นที่ศิลปะกลางแจ้ง มีพื้นที่ศิลปะกลางแจ้งเต็มเมืองไปหมดครับ ด้วยการสร้างสรรค์ความหายนะให้กลายเปลี่ยนกลายเป็นผลงานทางศิลปะ พี่น้องเดี๋ยวเข้าบ้านวันนี้มีผลงานศิลปะอีกเยอะครับ สามโทษทีครับ อันต่อมาร้านกาแฟแล้วก็ร้านค้าแบบเปลี่ยนแปลงนะครับ ช่วยกรุณาคิดแบบสร้างสรรค์ เอาเศษขยะมาต่อเติมกัน เพื่อทำให้มันกลายเป็นผลงานประติมากรรมชั้นยอด สิ่งที่สี่ มีโบสถ์อันหนึ่งได้สร้างขึ้นกลางเมือง ชื่อว่าโบสถ์กระดาษ หรือว่า Cathedral หรือว่า Cardboard Cathedral โบสถ์นี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังครับ สถาปนิกชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าชินจรุแบนได้สร้างโบสถ์กระดาษ จากกระดาษแข็งไม้ แล้วก็วัสดุฮาเลลูยา พี่น้องที่รักเราจะสร้างไม่โบสถ์กระดาษคงนั่งไม่ค่อยไหวนะ แต่หมายความว่าเป็นแค่สัญลักษณ์ เพื่อทำให้เราได้เห็นสิ่งนี้ สิ่งที่ห้าครับ การการก้าวข้าม <laughs> โอเค อยากดูเลยฮะ ฟังผมด้วยก็ได้นะยุโรปและผู้อพยพทั่วโลก ก็รวมพลังกันแบบมีเส้นแบ่ง แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นั้น เขาได้ใช้ห้วงวิกฤต ความเป็นมนุษย์สำคัญกว่าอัตลักษณ์ใดๆ พี่น้องเดี๋ยวนี้ขอบคุณพระเจ้าคริสตจักรเรามีมากกว่า สิบหก สิบเจ็ด เชื้อชาติ เรามีครอบครัวอยู่ทั่วโลก พี่น้องผมกำลังจะบอกกับท่านว่า ในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในหาดใหญ่ แต่ว่ามีพี่น้องมากกว่า แปดสิบ ประเทศ ในครอบครัวฮิมไทยแลนด์ได้ส่งความระลึกถึงและก็ทรัพยากรมาที่เรา อีกไม่นานเราก็จะส่งภาพนี้กลับไปที่พวกเขา เพื่อจะบอกว่าพวกเราเองนั้นของเมืองนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องการสปิริตใหม่ พี่น้องและประการที่หก จะมีปรัชญาหนึ่งครับ ชื่อว่าปรัชญาเกียร์คาห้า เอาไปใช้เดี๋ยวเราจะพูดกันก็ได้นะครับ เกียร์คาห้าคือจงเข้มแข็ง คนไครสต์เชิร์ชมักจะพูดว่าเกียร์คาห้า เกียร์คาห้า เป็นแบบเป็นภาษาภาษาเมารี หมายถึงจงเข้มแข็งเอาไว้ เกียร์คาห้าอ้าวพี่น้องหันไปบอกคนข้างว่าเกียร์คาห้า มันกลายเป็นคติประจำใจครับทำให้เกิดการประคองผู้คนช่วงเวลาอันหนักหนานี้กลายเป็นสัญลักษณ์การลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง และถ้าท่านไปไครสต์เชิร์ชในวันนี้ถ้าท่านลงจากเครื่องบินแล้วก็บอกเขาว่าเกียร์ค่าห้าเขาจะเข้าใจทันทีว่าจงเข้มแข็งจงเข้มแข็งพี่น้องที่รักเมื่อเรามองตากันและกันจงระลึกในใจว่าพระเจ้าให้เราเข้มแข็งและกล้าหาญคำนี้ พวกเขาไม่ได้คิดค้นขึ้น แต่คำคำนี้มาจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งที่พระเจ้าพูดครั้งแล้วครั้งเล่าว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดไม่ใช่เพราะว่าท่านเก่งแต่เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านพี่น้องที่รักยิ่งนี่คือเวลาแห่งการเปลี่ยนสปิริตของเมืองนี่คือเวลาที่พระเจ้ายังทำงานของพระองค์อยู่นี่คือเวลาที่ใครก็ตามจะถูกปลดแต่พระนุษย์เท่านั้น ขอบคุณพระเจ้าที่เพื่อน พี่น้องจะได้แสดงความรักความผูกพันด้วยกันแต่ผมหวังใจในพระเจ้าเพราะพระองค์ยังทรงพระชนอยู่เอเมนไหมครับ ให้เราลุกขึ้นยืนด้วยกันพี่น้องที่รัก